คลิปนี้นะครับจะพูดถึงการใช้คีย์ลัด ในการ เลือกภาษา คือสลับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษบนคีย์บอร์ดนะครับ หลายคนเมื่อติดตั้ง Windows 10 เสร็จแล้ว ไม่สามารถที่จะใช้คีย์ลัด ในการเลือกภาษา นะครับ คือการสลับภาษาบนคีย์บอร์ด เราสามารถที่จะตั้งคีย์ลัดเหมือนกับ Windows รุ่นก่อนๆได้ นะครับ โดยการคลิกที่ ตรงนี้เลยครับ ด้านล่าง มุมขวามือด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Language Preference จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับ Additional Date Time and Regional Settings จากนั้นให้เลือกที่ Change Input Method ในส่วนนี้นะครับ ผมเลือกที่ Advanced Setting แล้วก็มาเลือกที่ Change Language Bar Hotkey นะครับ ก็จะ ไปในตรงส่วน Between Input Language ตรงนี้ผมได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับที่ Grave Accent หากเราต้องการเปลี่ยนก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ Change Key Sequence นะครับ แล้วก็เลือก Grave Accent นะครับ บนคีย์บอร์ด ที่อยู่ใต้ปุ่ม Escape บนคีย์บอร์ดเรานะครับ ซึ่งปกติเราจะนิยมใช้ตัวนี้กันนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Save นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีการเปลี่ยนก็เลยไม่ต้อง Save นะครับ แล้วก็ปิดไป เมื่อเรา คลิกที่ปุ่มนะครับ จะเห็นว่า ด้านล่างนี้ก็จะสลับ เปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทยนะครับ นี่ก็คือการ ตั้งค่าคีย์ลัด นะครับ สลับภาษาบนคีย์บอร์ดบน Windows 10